สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะคะ ครัวแม่หญิงเปิดอีกแล้วจ้า สาวชัยภูมิลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุ่งดอกกระเจียวบานนะคะ บานขึ้นหนามน้องหญิงนี่แหละค่ะจ้ามื้อนี้หญิงมีเมนูเด็ดๆก็คือ เด็ดณที่นี้ก็คืออะไรคะแกงเขียวหวานนะคะ จะเด็ดตรงไหนใครก็ทำได้นะคะ แต่เด็ดตรงนี้ของหญิงก็คือ เป็น lunch ให้สามีไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ สไตล์ฝรั่งบ่มีบักเขือบ่มีอย่างทั้งสิ้นนะคะ ง่ายๆชิวๆนะคะไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจังไดคะ Let's go <laughs> เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ lunch ง่ายๆสำหรับสามีของหญิงพรุ่งนี้ อะไรกับแซ่บนะคะ อันทำเมียเฮ็ดให้เราแซ่บเบิดละจ้าพี่เบนนะคะ โอเคค่ะ ปกติหญิงจะทำเป็นbrown rice blueberry rice นะคะ บางทีบัดนี้มื้อนี้เป็นขาวๆให้แล้วนะคะ เพราะว่าอันข้าวเบิด <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหญิงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบบักกูดอันไปแกงน้ำหมอกน้ำไม้กันไปได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ Love you bye.